ทำท่าตัวละครที่ตัวเองชอบ การทรงตัวของเบอร์ดี้ไม่ค่อยดีทำให้เราใช้คอดึงดึงจนผนังเส้นเลือดคอฉีก โอกาสรอดของเบอร์ดี้เป็นหนึ่งในแสนเบอร์ดี้โชคดีมากๆที่มีคนรอบข้างที่มีสติ เซลล์สมองหายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปากเบี้ยวด้วยค่ะ การพูด การออกเสียง เราเหมือนเด็กที่พูดไม่ค่อยได้ ต้องไปกายภาพบำบัด ไปกระตุ้นไฟฟ้า ต้องทำทุกอาทิตย์ค่ะ ตอนที่ผ่านมาได้เบอร์ดี้ก็สู้มากๆ มันทำให้เราได้สติแล้วว่าทุกอย่างมันไม่แน่นอน เราอะรักตัวเอง เราอยากกลับมาสุขภาพดี ถ้าสมมติคุณสุขภาพไม่ดีเนี่ย สิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้มันอาจจะไม่มีความหมายก็ได้ ปกติเบอร์ดี้ไม่ค่อยถ่ายอะไรหวือหวาขนาดนี้แต่ว่าตอนฮาโลวีนเบอร์ดี้อยากทำให้แบบพิเศษบ้าง ก็เลยแบบทำท่าตัวละครที่ตัวเองชอบ การทรงตัวของเบอร์ดี้ไม่ค่อยดีทำให้เราใช้คอดึงดึงจนผนังเส้นเลือดคอฉีกค่ะ ไม่คิดว่าตัวเองเป็นสโตรกเพราะว่าเราเป็นคนสุขภาพดีมากๆ อยู่ดีๆ ก็โหอื้อค่ะ เหมือนจะเป็นลม สักพักเราก็ปวดหัวมากๆ แล้วมือไม่มีไม่มีแรงข้างหนึ่งค่ะ ก็เลยนอนลงไปแล้วสักพักก็ปวดหัวมากๆ ปากเบี้ยว ผู้ช่วยเบอร์ดี้ก็ติดต่อแฟนเบอร์ดี้ให้รีบพาไปโรงพยาบาล มีความผิดปกติทางสมอง เพราะว่าหลอดเลือดที่ฉีกขาดมันทำให้เลือดกลายเป็นลิ่มเลือด และไปอุดตันเส้นเลือดในสมองค่ะ โอกาสรอดของเบอร์ดี้เป็นหนึ่งในแสน เพราะว่าลิ่มเลือดก็ไม่ออก แต่ว่าเราโชคดีที่เรามาทันในเวลา golden period ภายใน สี่จุดห้า ชั่วโมง ถือว่าเบอร์ดี้โชคดีมากๆที่มีคนรอบข้างที่มีสติ คุณหมอให้ยาสลายลิ่มเลือด แต่ว่าลิ่มเลือดไม่ออกเลือดหนืดมาจากไลฟ์สไตล์ที่ไม่ดี เครียดกินน้ำน้อยนอนน้อย คุณหมอตัดสินใจผ่าตัด ถ้าสมมติเบอร์ดี้เป็นอัมพฤกษ์หรือเป็นอัมพาตเนี่ย ปัญหาที่ตามมาคือร่างกายและอวัยวะภายในไม่ได้ใช้ มันจะทำให้เกิดโรค เช่นโรคเบาหวาน โรคไต ทำให้เราลำบาก แล้วก็แบบทำให้ lead ไปการเสียอายุค่ะเสียเสีย <laughs> เสียชีวิตค่ะ ฟื้นขึ้นมาตอนแรกเนี่ย awareness ด้านซ้ายของเบอร์ดี้เบอร์ดี้ไม่ค่อยรู้สึกค่ะ ทุกคนต้องดีดนิ้วเรียกเบอร์ดี้ค่ะ ให้เบอร์ดี้หันกลับมาโฟกัส เซลล์สมองหายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปากเบี้ยวด้วยค่ะ กลับมาได้ด้วยกระตุ้นด้วยไฟฟ้าช็อตเซลล์สมอง มันก็ทำให้ดีขึ้นค่ะ การพูด การออกเสียง เราเหมือนเด็กที่พูดไม่ค่อยได้ ไม่มีวรรณยุกต์อะค่ะ พูดเหมือนแบบคนชาวต่างชาติพยายามหัดพูดภาษาไทย อย่างเช่นขออเมริโกอเมริกาโน่ แต่ว่าสุดท้ายเขาบอกว่าขออเมริกาโน่ คุณหมอให้ฝึกในการพูดให้แต่ว่าเบอร์ดี้เนี่ยเริ่มมาคิดได้ว่าเออฉันชอบร้องเพลงเนี่ยฉันขอฝึกร้องเพลงดีกว่าอย่างน้อยก็แรปก็คือเหมือนการพูดแต่แหละให้ให้มันพูดเร็วๆลิ้นไม่พันบอกให้พี่ใจเย็นๆแต่เย็นไม่ไปเคเอชเย็นตั้งแต่เช้าเย็นๆผมแล้วตั้งรายการเรียนให้หนูไม่ไปเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวไปทำให้ดูเองแหละ เออมันเป็น trick นะหนูแบบแรปแล้วก็แบบร้องเพลงแล้วแบบบางครั้งก็คือทำไม่ได้เลยก็จะแบบเซ็งเอ้ยฉันทำไม่ได้แล้วแฟนก็จะแบบนั่งอยู่แล้วเขาก็จะขำแล้วเขาก็จะแบบลดความเครียดของบดีได้เริ่มรู้พัฒนาการตัวเองเพราะว่าจากตอนแรกเราพูดผิดบ่อยๆ มากๆ แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มดีขึ้น จริงๆมันคือความเครียดของบดีแต่ว่าสุดท้ายบดีก็ปรับเปลี่ยนทำมาให้เป็นความตลกปล่อยให้มันสบายๆไม่ต้องฝืนไม่รอเวลาให้มันหายดีขึ้นแล้วก็ฝึกขึ้นเรื่อยๆค่ะทุกคนเป็นพลังบวกให้หนูมากๆหนูก็คือรักทุกคนมากๆบดีก็อยากทำให้ทุกคนอ่ะไม่เครียดไม่อะไรบดีไม่อยากกลับมาเป็นโรคไม่อยากกลับมาไม่สบายอีกแล้วทำให้ทุกคนเครียดค่ะ ฟังร่างกายอย่าใช้ร่างกายเจอเกินขีดจำกัดตอนที่ผ่านมาได้บอดี้ก็สู้มากๆปล่อยให้เป็นการรักษาของทางคุณหมอแล้วก็เป็นวินัยของบอดี้ที่บอดี้ต้องไปกายภาพบำบัดไปกระตุ้นไฟฟ้าต้องทำทุกอาทิตย์ค่ะแล้วบอดี้ก็หันกลับมาออกกำลังกายการต่อยมวยสากลทำให้บอดี้มีสติมากขึ้นเน้นเรื่องการปล่อยวางคิดอะไรดีๆตอนนี้กลัวการกลับมาป่วยอีกรอบก็คือปรับเปลี่ยน LIVE Style เลยค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นบทเรียนให้บอดี้มากๆเลยค่ะมันทำให้เราได้สติแล้วว่าทุกอย่างมันไม่แน่นอนทำให้เราต้องมีสติใช้ชีวิตให้คุ้มค่ะแต่ว่าอยู่ในความพอดีโชคร้ายที่บอดี้มาเจอกับโรคที่ร้ายแรงแบบนี้แต่ว่าในสิ่งที่โชคร้ายมันมีสิ่งที่โชคดีของบอดี้ที่ทำให้บอดี้ได้เห็นความรักของที่บ้านของเพื่อนของคนรอบข้างทำให้บอดี้ได้กลับมาทำคอนเทนต์แล้วก็ทำให้บอดี้ได้กลับมาเป็นกระบอกเสียงอีกหนึ่งเสียงที่ทำให้คนไม่ดูแลสุขภาพให้กลับมาดูแลสุขภาพคลิปที่มันเป็นไวรัลตอนแรกก็คือทำเพื่อการบอกเพื่อนๆ follower ว่าสิ่งที่เราหายไปเกิดอะไรขึ้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะเป็นหนึ่งเสียงที่จะทำให้ทุกคน aware ในการดูแลสุขภาพมันหนักค่ะมันหนักหนูไม่อยากให้ทุกคนกลัวแต่ว่าหนูก็อยากทำให้ทุกคนต้องกลับมาสนใจตัวเอง
แชร์ประสบการณ์การเป็นสโตรกในวัยอายุเลขสาม อยากจะเป็นโบอา แฮนค็อก แต่ได้เป็นโบอาคอก๊อก
บอดี้เป็นคนที่ perfectionist มากอยากทำอะไรอยากรีบทำให้สำเร็จก่อนจะนอนไอเดียขึ้นมาบอดี้ก็จะลุกขึ้นมานั่งทำต่อตอนสมัยก่อนบอดี้ไม่สนใจเรื่องการนอนเลยร่างกายเราไม่ไหวเราใช้ทางลัดโดยการกินวิตามินยาเสริมอาหารค่ะทำให้ตัวเองมีพลังมีเวลาทำงานเยอะขึ้นค่ะมันมีความคิดแบบนี้ว่าการที่เราหยุดทำงานเท่ากับเราไม่เก่งแต่สุดท้ายอะเราอะรักตัวเองเราอยากกลับมาสุขภาพดีแล้วก็ทำงานกลับมาอยู่ในชีวิต LIVE Style ที่ดีๆเราอยากจะบอกคนรุ่นใหม่น่าจะมีการมองเป้าหมายว่าตัวเองอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จสุขภาพเนี่ยคือพื้นฐานของความสำเร็จของคุณนะคะถ้าสมมติคุณสุขภาพไม่ดีเนี่ยสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้มันอาจจะไม่มีความหมายก็ได้